สวัสดีครับ ชาว ThaiCSS ผู้รักสนุกทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้ฤกษ์ได้ยามกันเสียทีนะครับ หลังจากที่เราเตรียมตัวกันมาตั้งสี่ปีกับรายการทีวีของเรา ThaiCSS TV นะครับ รายการทีวีทางอินเทอร์เน็ต เอาไว้พูดถึงเรื่องราวของภาษา ซี เอส เอส และก็ภาษา เอช ที เอ็ม แอล กันโดยเฉพาะนะครับกับผมพรอันทะนะครับบุรุษหน้าลาบนะครับที่จะมาพบกับคุณ จริงๆแล้วนะครับเราไม่ได้เตรียมตัวกันถึงสี่ปีแล้วครับเราเตรียมกันแค่สี่ชั่วโมงเองครับนอนรอนะครับช่างภาพเอ่ยไอ้อันไอ้อูดไอ้แบงค์นะครับแบงค์เปียพงษ์ธนวังที่เขียนบทความนะครับกว่ามันจะมาครับวันนี้ครับ โอเคโอเค เราก็ได้เริ่มเราก็ได้เริ่ม ครับ เย้ โอเค ว่าแต่ว่าไอ้ภาษา ซี เอส เอส เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยมันสำคัญขนาดนั้นเลยนะครับที่เราต้องเปลืองทรัพยากรธรรมชาติทรัพยากรคนมาทำงานกัน พวกผมอาจจะคิดไปเองก็ได้นะครับพวกผมอาจจะว่าง อันนี้ก็ขี้เกียจไปปั่นจักรยาน เราก็เลยต้องมาบ้าๆกันยิ่งโดยเฉพาะนะครับถ้าเป็นเรื่องของ ซี เอส เอส Selector นะครับผมเนี่ยถึงขั้นกับบ้าระห่ำเลยทีเดียวเอ๊ะ ระห่ำครับบ้าระห่ำกันเลยทีเดียวเชียวนะครับก็อย่างว่านะครับบทความอยู่ใน ThaiCSS มันก็ไม่เคยจบสักทีนะครับก็เลยถึงขั้นต้องมาทำวิดีโอกันนี่แหละครับบางทีมันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับขี้เกียจเขียนก็เลยมานั่งเล่าซะงั้น ThaiCSS TV นะครับกับรายการนี้นะครับรายการแรกของเรานะครับสบายๆกับ ซี เอส เอส Selectors โดยเฉพาะนะครับ ซี เอส เอส สาม Selector นะครับหรือว่าทางภาษาทางการเขาเรียกว่า ซี เอส เอส Selector Level สาม ทาง ดับเบิลยู ทรี ซี นะครับ กดพอกดแม่เว็บอุ้ยไม่ใช่นะครับ เขาบอกไว้ว่า แบ่งเป็นสิบห้าหมวดหมู่อย่างนี้นะครับถึงแม้ว่าเขาแบ่งเป็นสิบห้าหมวดหมู่นะครับเราไม่ได้เอามาใช้ทั้งหมดนะครับสิบห้าหมวดหมู่นั้นบางอันมันก็เป็นแค่คำอธิบายนะครับแต่เราเอามาใช้จริงแค่ สี่หมวดหมู่ สี่หมวดหมู่สบายๆกับ ซี เอส เอส Selector นะครับจะแนะนำเพียงแค่สี่หมวดหมู่นะครับ Combinable Selectors นะครับหรือการสั่งงาน ครับ เสียงนี้นะครับ สามสาม Groups of Selectors นะครับคือการเขียน selector ของ ซี เอส เอส แบบรวมกันเป็นกลุ่มนะครับโดยใช้เครื่องหมาย comma นะครับ comma หรือว่าภาษาไทยเรียกลูกน้ำนะครับหรือจุลภาคนั่นเองนะครับอย่างเช่นนะครับนี่นะครับมี p ลูกน้ำนะครับ dot remark นะครับลูกน้ำแล้วก็ เอช สาม นะครับนี่ก็หมายถึงว่า เขียนเป็นกลุ่มนะครับคั่นคั่นคั่นนะครับแล้วก็ใส่ properties เข้าไปนะครับเป็น color red นะครับคือสีแดงนั่นเอง นั่นคือหมายความว่าให้ p นะครับและอะไรก็ตามนะครับที่มี class ว่า remark นะครับและ เอช สาม นะครับหรือว่า header level สาม นั่นเองนะครับให้เป็นสีแดงนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเขียนว่า p สีแดง เอ่อ remark สีแดงแล้วก็ header level สาม นะครับสีแดงนะครับเราเขียนครั้งเดียวนะครับเขียนครั้งเดียวเสร็จเลยนะครับนี่คือการเขียน ซี เอส เอส รวมกันแบบเป็นกลุ่มหรือว่า groups of selector นั่นเองครับผมแล้วก็อันถัดมานะครับ simple selectors นะครับคือกลุ่ม selector หลักนะครับที่เราจะนำมาใช้งานบ่อยแล้วก็ในกลุ่มนี้นะครับก็จะมี selector ยิบย่อยลงไปนะครับรวมถึง class หรือว่า ไอ ดี นะครับก็เป็น selectors ที่อยู่ในกลุ่มของ simple selectors นี้ด้วยนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรนั้นเราค่อยไปติดตามตอนหลังนะครับ แล้วก็อันถัดมานะครับก็คือ pseudo elements นะครับคือการหลอกว่ามี element เอช ที เอ็ม แอล นั้นอยู่ จริงๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีนะครับโดยใช้เครื่องหมาย โคลอนคู่นะครับอย่างนี้นะครับเป็นตัวแทนนะครับ selector ที่เป็นตัวอย่างที่เราเคยเห็นมาแล้วนะครับก็คือ before แล้วก็ after นะครับซึ่งใน ซี เอส เอส ทรี หรือว่า ซี เอส เอส สาม นี่นะครับ เขาเปลี่ยนมาเป็นโคลอนคู่นะครับเมื่อก่อนมันโคลอนเดี่ยวนะครับตอนนี้โคลอนเดี่ยวเขายกไปเป็น pseudo class แทนนะครับ Combinator selectors นะครับหรือว่าการเขียน selector สั่งงานแบบครอบครัวนะครับแบบพี่น้องแบบลูกหลานเลนหลนนะครับโดยมีเครื่องหมายพิเศษนะครับอย่างเช่น เครื่องหมายบวกเครื่องหมายมากกว่าเข้ามาช่วยนะครับเครื่องหมายบวกอย่างเช่น เอช สาม บวก P ก็หมายถึงว่า P ที่เป็นน้องของ เอช สาม นั่นเองนะครับหรือว่า div มากกว่า table ก็หมายถึงว่า table นะครับเป็นลูกของ div อย่างนี้นะครับนี่คือตัวอย่างคร่าวๆในกลุ่มของ combinator selectors นะครับแล้วเราค่อยพูดถึงกันในหัวข้อหลักต่อไปในคลิปหน้านะครับสำหรับรายการ สบายๆกับ ซี เอส เอส Selector นี้ครับก็เป็นรายการเปิดซิงสำหรับ ThaiCSS TV ของเรานะครับ ไม่แน่นะครับ ต่อไปอาจจะมีรายการบ้าๆปิ่นๆบวมๆหนักกว่านี้นะครับ ออกมาทาง ThaiCSS TV ก็เป็นได้ รายการนี้นะครับเราตั้งใจว่าจะทำขนาดสั้นๆนะครับ ความยาว ห้าถึงแปด นาที เอาไว้นั่งขี้ดูผ่านแท็บเล็ตในห้องน้ำประมาณนั้นเลยนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราทุกคนผมอันอูดแบงค์ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ